เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการตกมันบันเทิง ได้สัมภาษณ์ทนายความของใบเตยสุธีวัน นักร้องชื่อดัง ซึ่งขณะนี้ถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง โดยเผยว่าใบเตยตัดผมสั้นเรียบร้อยแล้ว และยังคงต้องกักตัวอีก สิบ วัน หลังจากศาลนัดสอบปากคำเพิ่มทำให้ต้องกักตัวอีก สิบ วัน ส่วนที่ภูมิแฟนของลุกน้องชายใบเตยเสียชีวิตแล้ว ใบเตยทราบข่าวแล้ว คนข้างในเล่าให้ฟัง เจ้าตัวนั่งภาวนาจิต สวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แฟนของน้องชาย โดยใบเตยรู้จักกับแฟนของน้องชายมาเป็น สิบ ปี ต่างคนต่างช่วยเหลือกันมาโดยตลอด จึงทำให้ใบเตยช็อกเป็นอย่างมากสำหรับลูกสาวของใบเตย ซึ่งคุณดาดูแลอยู่ที่ปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนี้ลูกน้องชายของใบเตย จะพาหลานกลับไปอยู่กรุงเทพมหานครเหมือนเดิม และอาจจะพาไปหาใบเตยที่ทัณฑสถานหญิง ซึ่งแม่ลูกก็จะได้เจอกันที่ทัณฑสถานหญิง ด้านเรื่องคดีศาลนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้ง นัดวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกา ถ้าไม่มีการเลื่อนค่ะ